เคยเห็นหัวใจพระกันไหม นี่คือหัวใจพระนอนที่เดียวในโลกเลยนะ และถ้าเพื่อนๆอยากไปทำบุญแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ตาม Winggod Family มาเลย วันนี้กราฟิกและดีไซน์ขอชวนเพื่อนๆมาสายบุญกันบ้าง ที่นี่คือวัดบางพลีใหญ่กลาง แค่ชื่อวัดก็น่าค้นหาเลยใช่ไหมครับ อยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่เอง วัดนี้มีประวัติความเป็นมายาวนานมากครับ ด้านหน้าทางเข้าวัดจะมีสิงห์เฝ้าอยู่ 2 ตัวด้วยนะ เส้นทางเข้าไปครับจะเป็นพญานาคเนี่ยยาวเลย และมีรูปปั้นพระบิณฑบาตด้วย มาถึงปุ๊บก็จะเจอกับพระอุโบสถอลังการมากครับ ด้านหน้าพระอุโบสถจะมีท้าวเวสสุวรรณเฝ้าอยู่หน้าวิหารนอนด้วย นอกจากนี้ยังมีพระพุทธปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ ซึ่งมีความยาวขนาด 52.50 เมตร ภายในจะมีพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ ความยาวของพระนอนจะอยู่ที่ 53 เมตร แล้วสร้างวิหารเนี่ยมาคุมเอาทีหลังนะครับ ความสูงของวิหารจะเท่ากับอาคาร 4 ชั้นเลยนะ ไฮไลท์คือหัวใจพระนอนที่หลายคนเนี่ยนิยมมาปิดทองเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยครับ ระหว่างทางที่เดินเข้าไปครับจะมีภาพวาดสวยงามนะครับ เล่าเรื่องความเป็นมาของวัด หัวใจของพระนอนนะครับจะอยู่ที่ชั้น 4 นี่เอง แล้วในวัดนี้ยังมีอีกหลายโซนมากๆนะครับ วัดคือกว้างมากสวยมากเลย มีแม้กระทั่งคาเฟ่ในวัด แต่ว่าเงินที่เราซื้อไปครับก็จะถูกแบ่งส่วนหนึ่งเพื่อไปทำบุญให้วัดด้วยนะ ถ้าใครสายบุญชอบทำบุญนะครับ กราฟิกและดีไซน์ขอแนะนำที่วัดนี้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Winggod Family ด้วยนะ